ขยับใกล้เป้าหมาย มาซะพอใจบุรีรัมย์เปิดรังเชือดลำปาง สองต่อศูนย์ กุนซือชาวญี่ปุ่นของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะรถม้ามังกร สองต่อศูนย์ขยับเข้าใกล้แชมป์ไทยลีกฤดูกาล
ขยับ
สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจหลังเกมรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบหก ซึ่งเกมนี้ทัพปราสาทสายฟ้าเปิดสนามช้างอารีนาเอาชนะลำปาง เอฟ ซี สองต่อศูนย์ เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนน ขยับไปมี หกสิบเจ็ด แต้ม จากเกมที่เหลืออีก สี่ แมตช์ต้องการอีกเพียง หนึ่ง คะแนน ก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด มาครอง โดยอิชิอิได้เผยหลังเกมว่า เกมวันนี้ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนมากต้องชื่นชมทั้งสองทีมที่มีความตั้งใจที่จะเล่นเกมนี้ การเก็บ สาม คะแนนได้ในวันนี้ และได้ สอง ประตู ก็ถือว่าน่าพอใจ แต่โดยรายละเอียดของเกมต้องยอมรับว่าเรามีข้อผิดพลาดหลายจุด เราจำเป็นต้องเอากลับมาแก้ไข จากเกมที่แล้วที่เราพลาดพ่ายทูแบงคอกยูไนเต็ด มันทำให้การเป็นแชมป์ของเราเลื่อนออกมา ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องดีที่เกมนี้เรากลับมาชนะได้ เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว ที่ผ่านมานักเตะมีความกดดันสูงว่าเราต้องได้แชมป์ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจุดนี้ส่งผลหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทุกอย่างมันผ่อนคลายลงแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาปรับปรุงแก้ไข ส่วนเกมที่เหลือทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วย เราเต็มที่ในทุกเกมแน่นอน และเราต้องคำนึงถึงสภาพร่างกายของนักเตะด้วย ซึ่งตัวผมเองก็มีการมองเรื่องการหมุนเวียนนักเตะลงสนามอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้เป้าหมายของเราคือสามแชมป์เหมือนเดิม มาซาทาดะกล่าว สำหรับโปรแกรมในศึกรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะบุกเยือนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามลีโอเชียงรายสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที